คราวนี้ค่ะมาแอบบอกโปรโมชั่น
เชิญครับ
เนาะ ก็คือตุ๊กมาบอกนะคะเผื่อใครสนใจนะคะเรามีหนังสือนะหนังสือแต่ตุ๊กให้ดูนะหนังสือของเฮียเนี่ยเฮียเป็นผู้เขียนหนังสือนะคะหนังสือเฮียชื่อเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนี่นะคะ หนังสือนะเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะคะก็จะมีหนังสือนะหนังสือ395 บาทถ้าหาซื้อที่ไหนไม่ได้ก็ทักเข้ามาได้นะคะ แล้วถ้าเกิดอ่านเราไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องแต่อยากฝึกทักษะนี้จริงๆเรามีคลาสที่คู่กันนะคะชื่อคลาสเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเหมือนกันนะคะ
เป็นคลาสสอนการฝึกฝนเพื่อให้เรียนรู้หนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธได้เข้าใจ
ก็ ใช่ ถ้ามือใหม่อ่านเราไม่เข้าใจก็ต้องฟังเฮียพูดนะคะฟังเฮียอธิบายให้ฟังเราจะเข้าใจมากขึ้น อันนี้ก็โปรโมชั่นนะคะจาก 7,900 เหลือ 5,555 บาทเนาะ อันนั้นคือเป็นคลิปสมัครปุ๊บเรียนได้ทันทีนะคะ
คอร์สเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธ เป็นคอร์สพื้นฐานการเรียนรู้การฝึกฝนของเรานะครับ ซึ่งคอร์สนี้จะประกอบด้วยอัญมณีทั้ง 5 ชนิด นั่นก็คือมาจากเทคนิคพื้นฐานทั้ง 5 ชนิดที่ทั่วโลกนี้ยอมรับกันอยู่ในปัจจุบันครับ เราจะใช้เทคนิคจาก 5 ชนิดนี้ในการดูสิ่งต่างๆของราคาสินค้าต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ โดยเราจะใช้ RSI Relative Strength Index ในการที่จะศึกษาหาจุด การเข้าการออก จุดการ action ของสินค้าต่างๆ รวมทั้งเราจะดูแนวโน้มที่เกิดขึ้นของราคาสินค้าจาก Trend Line และ Elliott Wave เราจะหาเป้าหมาย ของราคาแนวรับแนวต้านจาก Fibonacci Number และเราจะดู การเปลี่ยนแปลงแนวโน้ม การกลับตัวของแนวโน้มจากทฤษฎีดาว ซึ่ง 5 อัญมณีนี้ 5 เทคนิคนี้เมื่อนำมารวมตัวกัน จะเกิดความเข้าใจกับแนวโน้มของสินค้าต่างๆ ที่ท่านใช้ในการลงทุนในการเทรดซื้อขายอย่างแน่นอนครับ โดยวิธีการเรียนรู้เราจะใช้หนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเป็นตำราเป็นคู่มือในการฝึกฝนในการเรียนรู้ พร้อมกับคลิปการสอนระยะเวลา 7 ชั่วโมงครึ่ง ในการอธิบายหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธซึ่งเป็นตำราเรียนเป็นแบบเรียน เราใช้2สิ่งนี้ครับควบคู่กัน ก็จะทำให้ สมาชิกทุกๆท่าน ที่ไม่เข้าใจสิ่งใดเลยมาก่อนไม่มีความรู้พื้นฐานใดๆเลยมาก่อนจะเกิดความเข้าใจโดยง่ายดายเกิดการเรียนรู้ฝึกฝนจากสิ่งที่ไม่มีความรู้เลยให้เกิดความเข้าใจให้เกิดความรู้ให้เกิดการวิเคราะห์ด้วยตัวเองได้โดยง่ายดายครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือคอร์สพื้นฐานที่เรามอบให้กับทุกๆท่านและที่สำคัญครับ เราแถมกันเป็นพิเศษกับคลิปโบนัสจำนวน 10 กว่าคลิปครับที่รวบรวมประสบการณ์จากการใช้อัญมณีทั้ง 5 ชนิดนี้ใช้เทคนิคทั้ง 5 ชนิดนี้นำมารวมกันในการดูแนวโน้มของราคาสินค้าเป็นคลิปตัวอย่างที่จะทำให้ท่าน ได้ฝึกฝนและเรียนรู้ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับนี่ก็คือโบนัสที่เรามอบให้จากประสบการณ์การเทรดสินค้าต่างๆกว่า 10 คลิปที่จะทำให้ตัวท่านได้เข้าใจพื้นฐานของเทคนิคทั้ง 5 ชนิดนี้โดยถ่องแท้ด้วยตัวท่านเองครับขอให้ทุกท่านโชคดีในการเรียนรู้ ฝึกฝนในครั้งนี้นะครับ